อ่า ตอนนี้ก็จะมา Live สดนะคะ เตรียมตู้ เมื่อกี้ที่ย้ายอนุบาเอ่อย้ายลูกปลา double tail นะคะ จากตู้เล็กนี้ไปใส่ตู้ใหญ่ตอนนี้ตู้นี้ว่างแล้วนะคะ ใส่น้ำไปประมาณเศษหนึ่งส่วนสามของตู้นะคะ ตู้ขนาด สิบหกถึงสิบแปด นิ้วโดยประมาณนะคะ เนื่องจากว่า สัญญาณดีไหมเอ่ย ทักทายกันมาได้นะคะ อ่า ตู้สำหรับมือใหม่ควรจะเป็น สิบหกถึงสิบแปด นิ้วนะคะ เพราะว่า น้ำจะได้ได้เน่าเสียช้าที่สุดนะคะ บางท่านมาที่ร้านคุณลุงจะเพาะตู้เล็กมากนะคะ อันนี้คุณลุงชำนาญแล้วนะคะ เราชำนาญแล้ว
เดี๋ยวเอาเอาลูกไหลเอาสาหร่ายข้างบนเดี๋ยว
เพราะฉะนั้นสำหรับ อ่า อ่า เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ คุณลุงก็จะปีนขึ้นไปเอาต้นสะไปเอามาเอาสาหร่ายนะคะ เพื่อเอามาใส่ในตู้สร้างบรรยากาศให้ธรรมชาติมากที่สุดนะคะทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดทำปัจจัยภายนอกให้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นน้ำอากาศ บรรยากาศรอบรอบรอบข้างนะคะ จะเห็นว่าตู้นี้เราจะปิดสามด้านด้านข้าง ด้านหลังนะคะ เหลือด้านหน้าด้านเดียวเพื่อให้เขาแบบว่า เอ่อไม่สว่างเกินไปไม่เห็นเงาสะท้อนเกินไปนะคะ อ่าคุณลุงลงมาแล้วนะคะ คุณลุงเอาสาหร่ายหางกระรอกนะคะมาใส่ เอาเพียงแค่หนึ่งถึงสองกิ่งเท่านั้นนะคะ อย่าใช้เยอะ อย่าใช้เป็นพวง เพราะว่าอะไร ตัวเมียมันไปหลบตัวผู้ บางทีตัวผู้หาไม่เจอนะคะ ไม่สามารถจะรัดตัวเมียได้ เนื่องจากตัวเมียมีที่หลบมากเกินไป ใช้แค่หนึ่งถึงสองกิ่งพอนะคะ อ่า เท่านี้พอ แล้วใส่ออกซิเจนที่ใส่เอาไว้นะคะ เอาไว้มุมหนึ่งของตู้นะคะ อย่าเพิ่งเปิด เพราะเราจะเปิดเมื่อลูกว่ายออกจากวอร์ดที่เราต้องใส่เลย เพราะว่าระหว่างที่มันไข่แล้วเป็นตัวแล้วเรามาใส่ทีหลังพ่อปลาตกใจมันอาจจะกินลูกปลาได้ เพราะฉะนั้นเราเตรียมสถานที่ไว้ก่อน หลังจากนั้นอันนี้
นี่ตัวนี้ตัวนี้ท้องใหญ่หน่อยตัวนี้ท้องใหญ่หน่อย
ตัวเมียสีขาวนะคะ เราก็จะเอาลงเตรียมเอาเอาลงทั้งคู่เอาไว้ในตอนเย็นของทุกๆวัน อ่า นะคะ หลังจากนั้นตัวผู้ สีขาวไว้แพลทินัม
เอาจากที่ขายนี่แหละ
อ่า นี่เลย เอาค่อยๆค่อยๆ
ไปลงอยู่หลังบ้านได้ไงเนี่ยตัวสวยๆอย่างนี้
อ่า เคลียร์เคลียร์นะคะ ใส่ตัวผู้ไปเพียงเท่านี้เองจ้ะ อันนี้เป็นปลาที่ไม่ได้เทียบกันมานะคะ แต่ว่าตัวเมียพร้อมแล้วมีไข่แล้วนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวช้อนวอดใส่
ปลาปกติตัวเมียมีไข่ในท้องอยู่แล้วนะคะ การเทียบอาจจะเป็นการเออเหมือนเป็นการเร่งให้ไข่สุกอย่างนั้น แต่ว่าจริงๆ คุณลุงไม่เคยเทียบปลากัดเลยนะ อ่ะอย่างที่เห็นเพาะกันทุกคู่เลยนะคะ ลูกเลิกก็ได้ออกมาดี อ่า หลังจากนั้นนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้ว
หมอเตรียมหยอดก่อนแล้ว
อ่า เดี๋ยวอย่าเพิ่ง คราวนี้มันต้องสร้างวอร์ดใช่ไหม เราอยากให้ ปลาในตู้อ่ะ ตัวผู้อ่ะ สร้างวอร์ดได้เร็วขึ้น เราก็มีวิธีการช่วยเขา คือ
ตัดบอด
พยายามหาวอร์ดของปลาตัวอื่นๆนะคะ วิธีนะ ถ้าตัวผู้ไม่สร้างวอร์ด
อันนี้ช่วยเร็วขึ้น
อ่า มันจะช่วยให้ตัวผู้สร้างวอร์ดได้เร็วขึ้นนะคะ ตัวผู้ก็คือตัวผู้เขาก็จะเริ่มก่อวอร์ดจากวอร์ดเดิมมาต่อๆกันไปนะคะ เสร็จแล้วเอาใบหูกวาง โปะข้างหน้า แป๊บนึง มองไม่เห็นเห็นไหม เออ ฉีกนะคะ พอประมาณไม่ต้องยัดใส่ไปทั้งใบนะจ๊ะ ค่าน้ำมันจะไม่ปกติ
ไปกระบอด
อ่า เห็นไหม วางบนกระชอนแบบนี้ วนวอร์ด แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆหย่อนบุ๊บเข้าไป ไว้หน้าตู้หน่อย จะได้ถ่ายเห็นตอนลูก อ่า พอแล้ว เห็นไหม ใบหูกวางก็จะไปปิดวอร์ดอยู่ข้างนี้เลย เต็มเลย เห็นไหมคะ วิธีการแค่นี้เอง easy step มาก หลังจากนี้เป็นต้นไปเขาก็จะเริ่มไล่กันนะคะ จนถึงพรุ่งนี้เช้า ต้องรอลุ้นนะ ช่วงนี้อากาศร้อนมาก นะคะ ท่านผู้ชมรู้ทราบอยู่แล้วมันร้อนมากแค่ไหนนะคะ ขนาดคนยังจะอยู่ไม่ได้เลย ทีนี้ปลาเนี่ยมันจะรัดไม่รัด เดี๋ยวต้องรอลุ้นพรุ่งนี้ เพราะถ้าอากาศมันเย็นกว่านี้หรือฝนตก โอเค มีโอกาสที่จะรัดสูงมากนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาชมกัน แล้วก็หาอะไรปิดด้านบนเอาไว้นะคะ เพราะว่าอากาศเชื้อโรคมันก็จะเข้าทางอากาศเข้ามาทางน้ำนะคะ ที่ปิดเอาไว้ก็เพื่อไม่ให้วอร์ดมันแตกด้วยนะคะ อ่า มีคำนี่แหละค่ะ เขาก็จะไล่กันจากตั้งแต่นี้ไปนะ ลงตอนเย็นจะไล่กันจนถึงเช้าพรุ่งนี้ช่วงสายๆเขาจะเริ่มรัดกันประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ รัดช่วงสายๆ บางคู่อาจจะ แปดโมง เก้าโมง หรือ สิบโมง รัดจนถึงเที่ยงบ่ายนะคะ ได้ไข่มากน้อยก็ ก็รัดกันหลายรอบ บางท่านงงว่ารัดกันแล้วไข่ยังไม่ออก บางทีเขาเพิ่งรัดกันแค่ไม่กี่สิบรอบ เขาต้องรัดกันเกือบเป็นร้อยๆรอบนะคะ แต่ละครั้งที่ไข่ไหลออกมานะคะ มีคนถามว่า พ่อปลากินไข่เกิดจากอะไรนะคะ เกิดจากว่า หนึ่งไปดูมันบ่อย สองก่อนเพาะหรือผสมพันธุ์ไม่ได้ให้อาหารทั้งพ่อและแม่ให้อิ่ม นะคะ ไม่ให้อาหารให้พ่อแม่อิ่มก่อนที่จะทำการเพาะ เพราะว่าหลังจากนี้นะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกระทั่งเขารัดกันเสร็จ เพาะกันเสร็จ จนกว่าลูกจะว่ายออกจากวอร์ด นั่นแหละพ่อปลาจะได้กินมื้อแรกนะคะ เพราะฉะนั้นต้องให้อาหารให้อิ่ม สอง พ่อปลากินไข่เกิดจากอะไร เกิดจากเวลาที่ เอ่ ลูกมันเป็นไข่อยู่ หรือว่าเพิ่งจะเป็นตัวห้อยจากหวอด เราดันเอาอาหารไปใส่ เอาลูกไลไปใส่หรืออะไรก็แล้วแต่ พ่อปลามันยังไม่สามารถจะแยกออกได้นะคะ ว่าอันนี้เป็นไข่ หรือเป็นลูกเขา หรือว่าอันไหนเป็นอาหาร พอโรยไปมันก็ปะปนกับลูกที่เกาะใต้หวอด เหมือนอาหารมันปนเปกันหมด มันก็กินหมดนะคะ สาม ไปดูมันบ่อย ดูมันมาก ดูมันจนมันเกิดรู้ว่ารู้สึกเกิดความไม่ปลอดภัยนะคะ ย้ายวอร์ดไปตรงนู้นตรงนี้ แล้วบางทีมันก็กินไข่สี่ไปมีอะไรทำให้มันตกใจนะคะ สถานที่วางบางทีวางกับพื้น เดินผ่านมันบ่อยๆ ขาเรานะมันเดินผ่านไปผ่านมาเงากระจกสะท้อนเงี้ย มันมีอิทธิพลมากๆเลยเรื่องทำเลนะคะ โอเค อ่ะ อันนี้จบแล้วของขั้นตอนการเตรียมสถานที่เพาะนี่ เอาวอร์ดมาช่วยนะคะ ให้ให้ให้พ่อปลามันก่อได้เร็วขึ้นนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ โอเค I can speak English but now I will try uh make clip for breeding betta English version and I will post uh, on YouTube and on Facebook coming soon. Thank you for your following. Coming soon English version breeding betta. โอเค ขอบคุณค่ะ.